สัมมาสมาธิ สมาธิเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของเรา คนเรา ถ้าไม่มีสมาธินี้ไม่ได้ สมาธิที่เราจะได้ใช้ ก็คือสมาธิ ที่อยู่ในอิริยาบถต่างๆ ไม่ว่าเราจะเดิน ยืน นั่ง นอน พระพุทธเจ้า ท่านให้เรามีสมาธิ พยายามให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัว ชีวิตของเรา มันจะได้มีความสุข ถ้าไม่อย่างนั้น เราจะไม่เป็นตัวของตัวเอง สิ่งแวดล้อมต่างๆมันจะดึงเราไปหมด เราจะเป็นคนเคร่งเครียดกับสิ่งแวดล้อม ถ้าเราเจอกับสิ่งไหน ใจของเราก็ไปกับสิ่งเหล่านั้น ถ้าเราไม่มีสติ หลักง่ายๆ คือพระพุทธเจ้า ท่านสอนให้เราเจริญอานาปานสติ เราจะเดิน ยืน นั่ง นอน ให้เราหายใจเข้าสบาย ออกสบายไว้ก่อน เราไม่ต้องเจริญอานาปานสติ ถึงขั้นที่เรานั่งสมาธิ ให้เราเจริญอานาปานสติ เพื่อเป็นเครื่องผูกใจ ไม่ให้เราหลงไปตามอารมณ์ หลงไปตามสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม ถึงมันจะดีหรือไม่ดี พระพุทธเจ้า ท่านให้เรารู้จักรู้แจ้ง เราอย่าหลงไปอย่าตามไป ให้ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วเป็นสิ่งที่ดับไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันตั้งอยู่ไม่ได้หรอก มันก็จะผ่านไปทุกขณะจิต ทุกย่างก้าว พระพุทธเจ้า ท่านให้เรารู้จักรู้แจ้ง เรากลับมาหายใจเข้าสบาย ออกสบาย กลับมาอยู่กับลมหายใจ คนเรา มันเลือกไม่ค่อยได้ มันอยู่ในสถานที่สบายๆก็มี บางครั้ง อยู่ในสถานที่ไม่สบายก็มี จึงจำเป็นต้องได้ฝึกอานาปานสติ หายใจเข้าสบาย ออกสบาย เพื่อไว้เป็นบ้านพักทางจิตใจของเรา เป็นบ้านพักของนักปฏิบัติ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ ปฏิบัติอย่างนี้ เราอาจจะไปเมาในอารมณ์ เมาในสิ่งแวดล้อมตั้งแต่เช้าจนหลับ พระพุทธเจ้า ท่านให้เรามีสติ มีความสุข มีความพอใจในการทำงาน ถ้าเราไม่มีปิติ ไม่มีความสุข ในการทำงาน เรามันจะเกิดความเครียด ให้เราอยู่กับปัจจุบันให้ได้ ให้จิตใจของเรา มีความสุขให้ได้ พร้อมด้วยหายใจเข้าสบาย หายใจออกสบายไว้ก่อน อย่างเรามีอาชีพเป็นคุณหมอ เป็นพยาบาล ดูแลผู้ป่วยจำนวนมาก ที่จะต้องใช้สมาธิ ต้องเจริญอานาปานสติ เพราะเรามองดูคนป่วย มีแต่ความทุกข์ ญาติเขาก็มีความทุกข์ คนทั่วไปก็ทุกข์ มองใครๆก็ทุกข์ ถ้าเราไม่มีหลัก ไม่ได้หายใจเข้าสบาย ออกสบาย การที่เราอยู่กับเขาตั้งหลายวัน หลายเดือน หลายปี จิตใจของเรา มันก็จะรับเอาแต่อารมณ์ที่มันเป็นทุกข์ ที่มันเศร้าหมอง จึงจำเป็นที่จะต้องเจริญอานาปานสติ เจริญอุเบกขา ทำใจให้เบิกให้บานไว้ให้มากๆ ในชีวิตประจำวันของเรา มันมีเรื่องทุกข์ใจมาก เรายังดีอยู่ เรายังเอาตัวรอดอยู่ แต่สิ่งแวดล้อมมันมีปัญหานะ ญาติพี่น้องไม่สบาย ญาติพี่น้องเป็นหนี้เป็นสิน เขามีเรื่องมีคดีกัน เขากำลังอยู่ในความยากลำบาก มีแต่ความทุกข์ แก้ปัญหาไม่ได้ ถ้าใจของเราไปหมกมุ่นครุ่นคิดแต่อารมณ์นั้นๆ เราก็ต้องเคร่งเครียด ถ้าอารมณ์อย่างนี้เกิดกับเรา พระพุทธเจ้า ท่านให้เราฝึกหายใจเข้าสบาย ออกสบายไว้ ถ้ามันไม่สงบ เราก็หายใจเข้าสบาย ออกสบายไว้ ถ้ามันไม่สงบ เราก็หายใจเข้าสบาย ออกสบาย ไปเรื่อยๆ จนกว่าอารมณ์นั้น จะไม่เข้ามาแทรกจิตใจของเรา พยายามเปลี่ยนเรื่องใหม่คิด ถ้าเราเครียด ถึงเราจะเป็นผู้มีปัญญามาก ถ้าลองได้เครียดแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะระบบสมอง มันถูกความเครียดครอบงำหมดแล้ว อานาปานสติ หายใจเข้าสบายออกสบาย มันจะช่วยเราได้ พระพุทธเจ้าของเรานี้น่ะ ท่านจะเดิน จะยืน จะนั่ง จะนอน จิตใจของท่านอยู่กับลมหายใจเข้า ออก ทุกลมหายใจ คนที่ง่วงเหงาหาวนอน เป็นเพราะว่าอานาปานสติน้อยไป ที่นั่งอยู่ ทำอะไรอยู่ หาวนอนวอดวอด อานาปานสติช่วยเหลือเราได้ เรามีของดีอยู่กับตัวเอง เราต้องเอาอานาปานสติไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์ เกิดประโยชน์ทั้งร่างกาย ทั้งจิตใจ มันเป็นสิ่งที่ดีมาก เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ของอยู่ในตัว บางทีเราก็ไม่รู้จักเอาออกมาใช้ มันเป็นการเจริญสติปัฏฐานสี่ไปในตัว สำหรับสมาธิในการนั่ง พระพุทธเจ้า ท่านให้เรานั่งให้มันสบาย ปล่อยวางภาระทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ออกเสีย ปล่อยวางให้มันหมด แล้วหายใจเข้าก็ให้สบาย ออกสบาย ให้ใจของเรามีปิติสุข กับหายใจเข้าออกรู้ เข้ายาวสั้นรู้ มีหน้าที่รู้ลมหายใจเข้าออก เราอย่าไปมีความอยาก อยากให้มันสงบ อยากให้มันไม่ปวดแข้งไม่ปวดขา ความอยากอย่างนี้มันเป็นนิวรณ์ มันทำให้เราไม่เกิดสมาธิ คนเรายังไม่ได้นั่งสมาธิ ก็อยากให้มันสงบแล้ว ไม่อยากให้มันปวดแข้งปวดขาแล้ว การนั่งสมาธิ ไม่ใช่ว่าเรามาเอาความสงบ ความสงบเราก็ไม่เอา ความวุ่นวายเราก็ไม่เอา เราปล่อยเราวางหมด เรามาอยู่กับการทำงาน งานคือหายใจเข้า งานคือหายใจออก สมาธิเป็นสิ่งปราศจากนิวรณ์ ปราศจากความโลภ ปราศจากความโกรธ ปราศจากความหลง ถ้าเรายังมีนิวรณ์อยู่ มีความโลภอยู่ มีความโกรธอยู่ มีความหลงอยู่ สมาธิมันตั้งไม่ได้ ใจของเรามันเข้าสมาธิไม่ได้ การฝึกสมาธิ ก็คือการมาทำงานชนิดหนึ่ง การรู้ลมเข้าลมออกสบาย งานปล่อยงานวาง งานไม่มีไม่เป็น ให้เราทำอย่างนี้ ปฏิบัติอย่างนี้ ตั้งไว้ให้นานๆ ปกติใจของเรา มันไม่ค่อยสงบ ไม่ค่อยมีสมาธิ เดี๋ยวมันเผลอในความคิด ในอารมณ์ เราฝึกบ่อยๆ ฝึกทุกวันที่เรามีเวลาว่าง โดยเฉพาะก่อนนอน หรือว่าตื่นขึ้นในเวลาเช้า หรือเวลาที่เราว่าง เราไม่ได้ทำอะไร ให้เราฝึกสมาธินี้ สำคัญมากนะ เราจะเอาแต่ปัญญา เอาแต่ความหลุดพ้นมันไม่ได้ ทุกๆคน เวลาร่างกายมันแข็งแรง มันก็ไปไหนมาไหนได้ ทำงานทำการได้ แต่เวลาเจ็บป่วย หรือมีอารมณ์ที่ไม่สบายใจอย่างนี้ เราจำเป็นที่จะต้องได้สมาธิเหมือนกัน ต้องฝึกจิตใจให้มันมีบ้านอยู่ มีที่อยู่ อย่างเรานั่งรถไป มีคนเขาขับรถให้ เราก็ไม่ได้ทำงานอะไร เราก็พักผ่อนทำสมาธิของเราไป คนเราทุกวันนี้มีปัญหาเยอะ มีปัญหาที่อยู่กับตัวเองไม่ได้ อยู่คนเดียวไม่เป็น ให้อยู่กับความเงียบสงบไม่ได้ อย่างนี้มันเป็นเครื่องหมายแสดงว่า เรามีแต่บ้านพักทางกาย เราไม่มีบ้านพักทางจิตใจเลย จิตใจของเราอยู่กับสิ่งแวดล้อม ใจของเราจะมีความตั้งใจอยู่กับสิ่งเหล่านั้น แต่ไม่มีสมาธิอยู่กับตัวเอง โบราณเขาสอนเด็กให้อยู่กับพุทโธ ให้ท่องพุทโธ ไปอยู่ที่ไหนก็ท่องพุทโธ พุทโธ เพราะเด็กจะไปสอนเจริญอานาปานสติ มันก็ยากสำหรับเด็ก ที่จริงการเจริญอานาปานสติกับการท่องพุทโธ มันเป็นเครื่องหมายอันเดียวกันนั่นแหละ หายใจออกยุบ เข้าพอง หรือสัมมาอรหัง มันก็ความหมายอันเดียวกัน คำบริกรรมต่างๆ มันมีความหมายอันเดียวกันหมด มันต่างแค่ชื่อเฉยๆ ความหมายได้แก่ ทำจิตใจสงบ จิตใจเป็นหนึ่ง จิตใจมีบ้านพักอาศัย นักปฏิบัติอย่าไปทะเลาะกันนะ มันความหมายเดียวกันนั่นแหละ ไม่ว่าสำนักไหน ที่ไหน ก็ต้องหมดกิเลสสิ้นอาสวะเหมือนกัน อย่าไปว่าของเราดีกว่าของคนอื่น มันเหมือนกันหมดนั่นแหละ เปรียบเสมือนเราทานข้าว ทานอาหาร ทานผลไม้ทุกอย่างเข้าไป ผลที่ได้รับก็คือร่างกายดับกระหาย หายเหนื่อย ส่วนใหญ่ก็จะไปพูดแต่เอาดีใส่ตัว เอาชั่วให้คนอื่น ว่าของเราดี คนอื่นไม่ดี ถ้าเราฝึกมาทางไหน ก็เอาอย่างนั้นก็ใช้ได้ พระพุทธเจ้า ก่อนที่ท่านจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ท่านก็เจริญอานาปานสติ เข้าฌานหนึ่ง ฌานสอง ฌานสาม ฌานสี่ เนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ สัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ จากนั้นก็ถอยกลับไปกลับมา แล้วจึงค่อยเสด็จดับขันธปรินิพพาน เราฝึกสมาธิของเราไปอย่างนี้แหละ ทั้งขั้นพื้นฐานในการทำงาน การดำรงชีวิต เป็นหลักที่พักทางจิตใจ เหมือนกับเรามีบ้านของจิตใจ เมื่อเรามีสมาธิแล้ว ปัญญาของเราก็จะค่อยเกิด เพราะสมาธิไม่มีความโลภ ความโกรธ ความหลง ศีล สมาธิ กับปัญญา มันแยกกันไม่ได้หรอก เหมือนร่างกายของเรา มันมีอาการ32 มันถึงถือว่าเป็นคน ถือว่าเป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้า ท่านถึงสอนเรา ให้กายกับใจ มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จิตใจของเราถึงจะเป็นสมาธิ คนเราเมื่อยังไม่ตาย มีขันธ์ห้า อาการครบ32 มันก็คิดโน่นคิดนี่ คิดไปเรื่อยนะ พระพุทธเจ้า ท่านทิ้งให้เราอยู่กับลมหายใจเข้า หายใจออก ความคิดที่มันเกิดกับใจของเรา มันก็เหมือนกับคนคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่กลางสนาม และมีอีกคนหนึ่ง ส่งลูกบอลให้ คนเราก็เหมือนกัน เมื่ออารมณ์อะไรเกิดขึ้น มันก็ชอบปรุงแต่งไปเรื่อย เหมือนกับคนคนนั้น เมื่อเขาส่งลูกฟุตบอลให้ ก็ไปเล่นฟุตบอลใหญ่เลย ใจของเราก็เหมือนกัน ในชีวิตประจำวัน ตามันได้เห็น มันก็ตามไป หูมันได้ยิน มันก็ตามไป จมูกมันได้กลิ่น มันก็ตามไป ลิ้นมันลิ้มรส มันก็ตามไป สิ่งที่มากระทบกับกายของเรา ใจเราก็ตามไปหมด ใจของเราก็เหมือนกัน มันตามไปอย่างนั้น พระพุทธเจ้า ท่านถึงให้เรามีหลัก สิ่งไหนมากระทบทั้งทางกายทั้งทางใจ รับรู้แล้วปล่อยวาง อย่าตามไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันเกิดขึ้น มันตั้งอยู่ มันก็ดับไป เราฝึกใจของเราให้สงบ อย่าได้หลงอารมณ์ อย่าได้ตามอารมณ์ เราอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ทำงาน อยู่ที่สังคม สิ่งต่างๆมากระทบเราเยอะแยะมากมาย พระพุทธเจ้า ท่านให้เรารู้จักรู้แจ้งนะ ไม่ให้เราตามไป ถ้าตามไปแล้วเราจะเป็นคนจิตใจที่ไม่สงบ จิตใจที่มีปัญหา ถูกอารมณ์มาครอบงำ ถูกโลกธรรมมาครอบงำ ถ้าเราไม่รู้จักทำใจ เราไม่รู้จักเจริญสมาธิ เราจะหาความสงบ ความดับทุกข์ไม่ได้ เราจะไปโทษสิ่งแวดล้อม ว่าสิ่งแวดล้อม มันทำให้เรามีปัญหา ความเป็นจริงแล้ว สิ่งแวดล้อมมันไม่มีปัญหา ใจของเราเอง มันมีปัญหา ใจของเรา มันไปรบกวนสิ่งแวดล้อม เสียงก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ เสียง ก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ รูปก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ ลาภ ยศ สรรเสริญ ก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ ใจของเรามีปัญหาเอง ชอบเอาสิ่งต่างๆมาใส่จิตใส่ใจของเรา เมื่อเรายังมีลมหายใจอยู่ ตาของเราก็ต้องเห็นรูป หูก็ได้ยินเสียง เราต้องสัมผัสกับสิ่งต่างๆ พระพุทธเจ้า ท่านถึงมีเมตตาให้เราฝึกสมาธิ ฝึกให้ใจของเราไม่ตามอารมณ์ตามสิ่งแวดล้อม คนเขาตาบอด เขาอยากมองเห็นนะ คนเขาหูหนวก เขาอยากได้ยินเสียงน่ะ เราอย่าไปโทษสิ่งภายนอก โทษนั่นโทษนี่ การฝึกสมาธิ ถึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ใจของเรามันก็เหมือนกัน ลิงตัวหนึ่ง มันอยู่นิ่งไม่เป็น มันกระโดดนั่นกระโดดนี่ ใจของเราบางทีก็ยิ่งกว่าลิงอีกนะ ให้เรารู้จักใจของเรา อย่าไปวิ่งตามมัน พระพุทธเจ้า ท่านเมตตาบอกสั่งสอนเราว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันไม่แน่ มันไม่เที่ยง มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป มันเป็นอย่างนี้ตลอดนะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป มันเกิดติดต่อจนเป็นเรื่องเป็นราว จนเป็นสายน้ำ จนเป็นแม่น้ำ ต่อเนื่องกันจนเป็นมหาสมุทร ถ้ามันไม่เกิด ไม่ดับ ก็แสดงว่าคนตาย เราตายแหละ ให้ทุกท่านทุกคน ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ อย่าไปดีใจ อย่าไปเสียใจ อย่าไปพิไรรำพัน มันเกิดขึ้นอย่างนี้แหละ มันตั้งอยู่อย่างนี้แหละ เรื่องนี้หมดไป ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่ เรื่องใหม่มันก็เกิดมา ถ้ามันยังไม่หมดเหตุหมดปัจจัย มันก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้แหละ มันเป็นวัฏจักร มันเป็นวัฏสงสาร เราจะไปเบื่อไปชอบไม่ได้ พระพุทธเจ้า ท่านให้เราตั้งอยู่ในความสงบ ถือว่าสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป มาให้โอกาสเราได้ทำสมาธิ ได้เจริญปัญญา ได้สร้างบารมีนะ ใจของเรา ถ้าเราไม่ฝึกไม่ปฏิบัติ มันก็ไม่มีสมาธิ มันก็ไม่เป็นสมาธิ ส่วนใหญ่ ทุกคนชำนิชำนาญ ในการทำงานทำการต่างๆ แต่กับการทำสมาธิ ไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยเป็น ไปเน้นทางภายนอก เน้นทางธุรกิจต่างๆมากไป ชีวิตของคนเรา มันไม่มีความสุขนะ ถ้าจิตใจไม่เป็นสมาธิ เราวิ่งตามสิ่งภายนอก เราเหมือนวิ่งตามเงา เราวิ่งเร็ว เงามันก็วิ่งหนีไปเรื่อย การฝึกสมาธินี้ดีนะ ดีมาก ทุกๆคนจำเป็นต้องฝึก เราอย่าไปคิดว่า ไม่ใช่ของจำเป็น เพราะตัวดับทุกข์ของทุกคน ก็คือจิตใจสงบ ที่มันมีปัญหาต่างๆ ก็เพราะจิตใจไม่สงบ คนบางคนน่ะน่าสงสาร เกิดมาทุกข์จริงๆ ทุกข์มากๆ ทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ ทุกข์ทั้งการทำมาหากิน ทุกข์เพราะเรื่องคนอื่น เพราะเขาไม่รู้จักทำใจให้สงบ เป็นคนเปราะบาง จิตใจไม่หนักแน่นเข้มแข็ง ชอบตามความคิด ชอบตามอารมณ์ไป เพราะว่ามีสมาธิน้อย ไม่มีความหนักแน่น ชอบตามอารมณ์ ชอบรับอารมณ์ เขาว่าอะไรก็รับเอาหมด เห็นอะไรก็รับเอาหมด อย่างนั้นไม่ได้ อย่างนั้นไม่ถูก เรื่องกายของเราก็เหมือนกัน มันมีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะ ถ้าเราไม่รู้จักทำใจให้สงบ มันก็ทุกข์ทั้งทางกาย ทุกข์ทั้งทางใจ ใจของเรามันชอบต่อต้านในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ไม่อยากให้มันแก่ ไม่อยากให้มันเจ็บ ไม่อยากให้มันตาย มันเป็นไปไม่ได้ มันเจ็บบ้างก็ช่างหัวมัน มันแก่แล้ว มันเดินไม่ได้ก็ช่างหัวมัน ถ้าเราไม่ยอมรับอย่างนี้ ก็เปรียบเสมือนเราไม่รู้จักทำใจให้สงบ เราอยากได้เดือนก็ไม่ได้ อยากได้ดาวก็ไม่ได้ ด้วยเหตุปัจจัยนี้ เราต้องฝึกจิตใจของเราให้สงบ ไม่ให้วิ่งตามอารมณ์ ไม่ให้วิ่งตามสิ่งแวดล้อม ฝึกเป็นคนฉลาดขึ้น พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ เมตตาให้นำมาบรรยาย ค่ำวันอาทิตย์ที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 เพิ่มเติมจากเช้าวันอาทิตย์ที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2555 ณ วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา